สวัสดีครับ ผมเบาไทยสิพาพี่น้องมาเบิง หู้หยังครับพี่น้อง มันอยู่เหงาอันนี้ เลาะคู่หวยคู่น้องครับ หู้บักไง แปนละเถิบ เพี้ยอีกหู้หนึ่งครับ แปนคัก ไงคักมันเป็นหู้หยังวะนี่ หนาน้ำไหลมาน้ำไหลเสียมิดเสียมิด อุ้ย แปนคัก ทั้งไงทั้งแปน บางมือก็จักเห็นแสงหยังขึ้นมาจากหู้นี่ครับพี่น้อง อาจสิสอด คลองน้ำแม่น้ำ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บรรยากาศยามมื้อแลง อีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง เบิ่งรอบๆ ครับ เขาเจ้าก็หา ใส่กุ้ง ใส่กุ้งดักกุ้งครับพี่น้อง เนี่ย เห็นไหมครับ บอกใส่กุ้งเรา นี่ครับ บรรยากาศบ้านนอกเฮา วิถีอีสานเขาหาอยู่หากิน แบบธรรมชาติครับ บรรยากาศยามแลง มาฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศดีครับยามแลง ฝนเพิ่งตกไปใหม่ๆ เห็นไหมครับ อย่าลืมฝากคลิปไว้ในเด้อครับ บ่าวไทยครับ สวัสดีครับ